รับเงินเดือนผ่านบัญชีหรือว่ารับเงินสดคะพี่
รับเงินสดครับผม
มาออกรถวันนี้ก็คือฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็ยังได้รับโปรโมชั่นของเราเป็นของแถมมูลค่ากว่า
ใช่
สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
ครับผมประทับใจในบริการแล้วก็รถสภาพดีครับดูจากเพจแล้วก็มาดูตัวจริงสภาพรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สวัสดีค่ะเซลอ้อยจาก RB รถบ้านสวยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อ้อยมีนัดส่งมอบรถอันติสคันนี้นะคะ และลูกค้าที่มารับรถวันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์แถมเงินกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
และนี่นะคะก็คือลูกค้านะคะที่มารับรถ โตโยต้าอันติสของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวรบกวนให้ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมสมบัติครับ
พี่สมบัติเนี่ยมาเจอร้านอ้อยได้ยังไงคะ
ติดตามใน เฟซบุ๊ก ครับ
ตอนนี้พี่สมบัติประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นช่างประตูของบริษัทครับ
รับเงินเดือนผ่านบัญชีหรือว่ารับเงินสดคะพี่
รับเงินสดครับผม
มาออกรถวันนี้ก็คือฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็ยังได้รับโปรโมชั่นของเราเป็นของแถมมูลค่ากว่า
ใช่ครับ
สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ
ครับผม
พี่สมบัติช่วยบอกเล่าหน่อยค่ะว่ามาออกรถที่เนี่ยเป็นยังไงยากไหม
ไม่ยากเลยครับมาที่นี่เขาเช็คให้แป๊บเดียวก็ได้นะครับตรวจสอบประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ก็คือของพี่สมบัติเนี่ยคือเราจะรอในส่วนของหนังสือรับรองเงินเดือน ก็เลยทำให้ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ วันนี้ได้มารับรถแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับประทับใจในบริการแล้วก็รถสภาพดีครับดูจากเพจแล้วก็มาดูตัวจริงสภาพรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมบัติมากนะคะที่ไว้วางใจใช้บริการที่
ครับผม
RB รถบ้านสวยของเรานะคะ